ค่ะล่าสุดไปออกรายการ Club Friday มา
อ๋อครับผม
บางช่วงที่เราแบบอยากออกจากวงการอะไรเงี้ยคนก็เข้ามาให้กำลังใจเยอะ
<laughs> นี่ไงก็ยังอยู่นี่ไง <laughs> ไม่
เออ
มันไม่ มันไม่ได้แบบว่า message อันอาจจะแบบยิ่งใหญ่เราต้องรอดูว่าเป็นยังไง มันไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นฮะ มันก็มีบ้างครับผม ใช่
จริงๆตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะพี่ซี
รอดู รอดูที่รายการฮะ Club Friday มันมีหลากหลายแบบอารมณ์มาก ก็ไหลตามตามพี่ชอตพี่อ้อยพี่ชอตครับ
แต่ตอนนี้เรา happy มากแล้ว
โอ้ยตอนนี้ happy happy มากๆครับผม สมัยนั้นโอ้โหนานมากเลยฮะ เราก็มีภูมิคุ้มกันมากขึ้นฮะ
อะไรมันทำให้เราก้าวข้ามผ่านความรู้สึกนะตอนนั้นมาได้ค่ะพี่ซี
โอ้ยหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างหนูเองหรือว่าแฟนคลับเองครับผม แล้วตัวเราเองด้วยครับผม เรา เราไม่ได้เป็นคนเก่งรอบด้าน แต่เราพยายามที่จะพัฒนาตัวเองในส่วนที่ อ่าเราอาจจะไม่ถนัดแต่เราก็ทำเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ถ้าพูดแบบนี้แสดงว่าเรานอยพวกคำคอมเมนต์คำชมอะไรอย่างเงี้ยนะ
มีบ้างแต่ตอนนี้ไม่เท่าไหร่ครับผม อะไรที่รู้สึกว่าอะไรที่ไม่ใช่เราทำหรือเราผิด เราก็อย่าไปให้ค่ามันอย่างที่บอกทุกคนไปครับผม
พอย้อนกลับไปดูแล้วแบบคิดว่าเราเก่งขึ้นไหมพี่ซี
ย้อนกลับไปดู
ทุกวันนี้เราก็เป็นนักร้องคนหนึ่งด้วยนะ
ผมโดนแฟนๆด่าว่า ภูมิใจในตัวเองด้วยเขาก็เออภูมิใจแล้วครับผม ย้อนกลับไปดูก็รู้สึกว่าเออเราก็ผ่านอะไรหลายอย่างมากขึ้น
เราเติบโตมากน้อยแค่ไหนคะจากตอนนั้น
จากเด็กแล้วตอนนี้น่าจะแก่แล้ว
ผ่านมาหลายปีแล้วเนาะ
<laughs> ฮะ
ก็ผ่านมาหลาย
ผ่านมาหลายทีไหมอุ้ยก็คิดว่าหลายทีไหมอะทุกคน
หลายปี
หลายป
หมายถึงว่าอายุ
ี นะตอนนั้น
นะตอนนั้นก็มีหลายเรื่องครับผมก็เรียนรู้กันไป อย่างที่บอกเราก็ไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนที่ perfect หรือว่าเป็นคนที่ดี <laughs> เราก็ปรับเปลี่ยนตามแบบว่าในสิ่งที่ควรเป็นหรือว่าในสิ่งที่ควรทำครับผม
แต่ทุกวันนี้เราก็ happy กับวงการบันเทิง
happy happy มากครับ รู้สึกว่า รู้สึกว่าเริ่มเล่นหลายๆเรื่องขึ้นไปอ่ะรู้สึกว่าไม่อยากเล่น character แบบซ้ำอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอันนั้นมันการบ้านยากสำหรับเรามาก อย่างล่าสุดที่ เล่นซอมบี้มาเงี้ยแบบ ไปยังไงให้แบบว่าไม่ซ้ำตัวละครไม่ซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใครเป็นซอมบี้ไม่ไม่มี spoil แล้วนะ
ฮะ ผมไม่ได้เป็นแอบเปิดกล้องแล้วที่จริงครับมันยังไม่มีการถ่ายแต่แอบเปิดกล้องแล้วฮะอยากจะบอกว่าพี่ปอพี่เวียคือแบบว่า สุดยอดมากผมชอบพี่เขาสองคนมาก
ซีต้องฟิตหนักขนาดไหนเพราะว่าเรื่องนี้ต้องวิ่งเยอะใช่ไหม
ผมดีใจมากเลยฮะ ทุกครั้งที่เวิร์กช็อปมันจะมีการเขาเรียกว่า exercise การ movement ร่างกายมันคือการออกกำลังกาย ถ้าเรา movement ร่างกายเยอะมันก็คือการเผาผลาญแคลอรี่ อย่างเช่นถ้าวิ่งในซอมบี้ก็คือการออกกำลังกาย ใช่ครับผม
แล้วแล้วแล้วนุนิวยอมวิ่งไหมคะ
ถ้าหนูไม่ยอมหนูก็ตายอะ
อ่าก็ต้องวิ่ง
ถ้าเล่นเป็นซอมบี้ยากกว่าครับผม ใช่
เมื่อกี้บอกว่านอกจากจะเป็นตัวเราความแบบว่าที่ผ่านมาด้วยอะไรเงี้ยก็ที่บอกว่านุนิวด้วยที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยู่วงการไม่ได้เราเป็น
ครับ
อันนี้อะไรอะไรบ้าง
ครับ
ยังไงบ้าง
ยังไงบ้าง
น้องทำให้เรา
ง่ายๆเลยครับเห็นหนูยังอายุยี่สิบเอ็ดและอายุเราตอนนี้และหนูยังอดทนได้ตั้งใจทำงานได้และมีความแบบตั้งใจแล้วไม่บ่นผมว่าบ่นเยอะกว่า <laughs> เยอะกว่าหนูด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็ เป็นแรงใจที่ดีเหมือนกันที่เรารู้สึกว่าเออสู้ไปด้วยกันหนูอะไรเงี้ยมันมีหลายอย่างมากเราก็รู้สึกว่าในวันหนึ่งถ้าไม่ได้อยู่เบื้องหน้าเราก็คอย support เสมออะไรเงี้ยเพราะว่าหนูไปได้ไกลวงการเพลงมากครับผม
เหมือนเราท้อ
รอดูเลยว่าคอนเสิร์ตหนูปีหน้าเพลงออกมาฉ่ำมาก
เหมือนเวลา
ฟังมาหลายเพลงแล้วทุกคนต้องชอบ
แต่ของเราด้วยนี่ของเราด้วย
ใช่ของผมก็มีครับในปีหน้าครับผมผมอาจจะเอาไว้บ่อยแต่รับรองว่าพอแน่นอน
ก็เลยจะสักหนึ่งท่อนตอน
ฮะ
ก็เลยจะสักหนึ่งท่อน
ไม่อยาก spoil เหมือนกันนะ พอมากทุกคนเป็นเพลงที่เทคนิคในการร้องเยอะมากแต่เพลงนี้เราไม่ได้ปล่อยซิงเกิลแรกใช่ครับผม
แสดงว่าเรียงไว้แล้วว่าซิงเกิลหนึ่งสองสาม
จริงๆก็แอบเรียงไว้ครับผมแต่ยังรู้สึกยังไม่มีเพลงไหนโดนใจจริงๆมันก็มีแหละแต่
ตัดสินใจได้
มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับใจเราอะเรารู้สึกว่า ทุกอย่างเริ่มต้นก้าวแรกมันสำคัญเลยอยากออกให้มันเป็นสไตล์ตัวเองที่สุดอะไรเงี้ยครับ
แต่แต่ได้หรือยังคะเพลงแรกได้หรือยังตัดสินใจได้หรือยัง
อะไรฮะ ปีหน้าฮะทุกคนรอฟัง
คือจะปล่อย
ฟังเอ๊ะไปก่อนตอนนี้
อ่า
คือจะปล่อยออกมาทีเดียวแบบตู้มหนึ่งเลยเหรอ
ผมอะฮะ
ใช่
ไม่ไม่ตุ้ม
หนึ่งสองสามแบบเรียงเรียงแบบ
ไม่เปิดทีละเพลง
เรียงไปเลยเป็นแบบทีเดียว
ใกล้ๆเลย
ของหนูน่าจะเป็นเชิงนั้นครับผมเพราะว่าปีหน้าผมรับรองว่าถ้า ไม่มีอะไรพลาดหนูน่าจะมีคอนเสิร์ตเร็วๆนี้ครับผมใช่
ซีจะซีจะขมไหม จะขมจะหวานจะเศร้าจะอะไร
ผม เพลงผมเป็นไงอะ
ฟังแล้วขมขื่นขมขื่นไงพี่ซี
อ๋อแบบดราม่าโอ้ยผมสไตล์แบบนั้นเลยครับชอบฟังเพลงเศร้าแต่ไม่อยากเพลงแรกไม่อยากออกเพลงเศร้าอะไรเงี้ย
อ่า
ประสบการณ์ในชีวิต
ก็ผ่านมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยหลายหลายรส
ถ้าให้เขียนทุกคนเศร้าเลยนะ <laughs> เวอร์ครับเวอร์อันนี้เวอร์
อ่าพี่ซีคะเนี่ยนอกจากเรื่องเพลงเราก็เห็นบอกว่าเราถอดเสื้อแล้วมั่นใจกว่าใส่เสื้อ
วงเล็บเมื่อก่อนครับถ้าดูในรายการแต่เนี่ยผมผมรู้สึกว่าผมกลับมาจากเกาหลีมันทำให้ เมื่อคืนเลยไปนอนคิด นี่เราทำอะไรลงไป เรากินเยอะมากแล้วรู้สึกว่ากลับมาเดี๋ยวจะจ้างเทรนเนอร์แล้วครับผม
เราส่องกระจกดู body ตัวเองเรารู้สึกไม่มั่นใจแล้วค่ะตอนนี้
เอาจริงก็รู้สึกว่าลดลงฮะเพราะว่าถ้าเรามีเวลาออกกำลังกายอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันจะมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ได้สุขภาพด้วย
ได้ชั่งไหมคะว่าแบบน้ำหนักเพิ่มมากี่โล
ไม่เคยชั่ง
ไม่กล้าชั่งด้วยหรือว่าไม่
ไม่เคยชั่งเลย
ดูพุงอย่างเดียว เวลาเห็นกระจกเงี้ยแล้วก็เอามือถือ
กางเกงแน่นไหมกางเกงแน่นไหม อ่า อย่างกางเกงอย่างกางเกงตัวโปรดอะไรอย่างเงี้ยมันมีความแน่น
อะไรนะ
เออมีกางเกงตัวที่ไว้วัดสายตัวเองว่าแบบ
ขึ้นไหม
กางเกงไม่เคยผมไม่เคยมีกางเกงที่เอาวัดไซส์ตัวเองนะฮะ
ไม่ได้
ไม่แบบว่ามัน
แต่ถ้ามีสไตลิสต์ที่แบบว่าจัดเสื้อผ้าให้บอกว่าเอ๊ะ อ้วนบ้างผอมบ้างก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงครับผม
เราใส่เสื้อผ้าไม่ซ้ำ
ใช่แต่แต่ตอนนี้กินแล้วขึ้นหน้า
เรารู้เราเรารู้สึกไหมว่าพอเรากินเยอะแล้วเราเครียดอะเป็นเพราะว่าเราแบบ
ใช่
ให้แบบสนใจกับตรงนี้มากๆอะไรเงี้ย
หมายถึงกินแล้วเครียดอะฮะ
เออเพราะว่าเมื่อกี้บอกว่าพอกินเยอะๆ กลับมาแล้วรู้สึกว่าแบบไม่ได้แล้วเราจะต้อง
ผมเชื่อว่าน่าจะเกิดกับพี่ๆทุกคน กินแล้วมีความสุขสุดท้ายเราก็จะรู้สึกนิดนึง แต่ก็ใครอยาก balance หรือว่าคุมอาหารก็คุมลองดูครับผมแต่เชื่อว่าถ้าใครกินแล้วมีความสุขก็กิน เรามีเงินเราก็กินครับ
พี่ซีบอกว่าถอดเสื้อแล้วแบบมีคนมาจ้างไปกินข้าวด้วยไปอะไร
มีไอ้นั่นมันมีนานแล้วครับผมมันก็มีบ้างครับผมจริงๆเราก็ไม่เข้าไม่ได้เข้าดูบ่อยครับ direct message เนี่ยครับผมเราก็ไม่ได้แบบว่าสนใจขนาดนั้น
เราตกใจไหมอ่ะแบบทำไมถึงแบบมีอะไรอย่างนี้มาถึงเราได้
ยังไงนะครับ
ตกใจไหมแบบเวลา message อย่างเงี้ยมาถึงเรา
ตกใจไหม
ทำไมคนแบบมาขอกิน
ผมคิดว่า
ขอเลี้ยงดูเราดูเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีแปลว่าเราต้องดูดีระดับหนึ่งแหละ <laughs> ใช่เราต้องมีดูดีระดับหนึ่งแหละเพราะว่าถ้าถามกับเพื่อนในวงการคนอื่นเราก็มีคุยบ้างก็มีบ้างน่าจะเป็นเรื่องปกติครับผม
อ่า
แล้วตอนนั้นมีเยอะไหม
ไม่เยอะนะผมไม่เยอะหรือว่าผมไม่ได้เข้าดูไม่รู้หรือว่าตอนนี้อาจจะมี
ตอนนี้ก็อาจจะมีต้องกลับไปที่กลับไปดูไหม
ต้องกลับไปดู <laughs> เยอะฮะ direct message มันเยอะมากแล้วมัน run แบบว่า มันไม่เสถียรอะอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยฮะบางคนกลุ่มแฟนคลับก็ลากไปในกลุ่มอะไรเงี้ยเขาคุยอะไรกันก็ไม่รู้ก็แอบกดกดมาบ้างขำๆ
ค่ะเพลงเพลงนุนิวที่ผ่านมาเขาก็บอกว่า
<laughs> เพลงครับผม ติดหู
มีหลายๆท่อนที่เขาบอกว่าเอ๊ะก็น่าจะมาจาก
นะฮะ
เราหรือเปล่า
อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามาจากผมหรือเปล่าแต่ถ้ามาจากผมก็รู้สึกว่าน่ารักครับผมดีมากนะฮะ
ฟังแล้วรู้สึกไหมฟังแล้วนึกถึงตัวเองบ้างไหม
ติดหูมากฟังแล้วแล้วแล้วรู้เลยว่าเป็นเพลงที่ลิปตาแต่งแน่นอนครับผมรู้สึกว่า
เออมันสไตล์กันสไตล์เพลง
มีหลายท่อนที่รู้สึกว่าเอาไปเป็นมีมได้เอาเป็นแบบว่า เป็นมีมได้หลายหลายท่อน
ติดติดหูก็แปลว่าเราร้องได้แล้วตอนนี้
ยังไม่คล่องนะฮะ
เราเต้นได้ยัง
เนี่ยถ้าหนูได้ยินอ่ะเนี่ยหนูหนูก็ดูว่าเนี่ยเฮียร้องไม่เป็นเลยหมอนอิงร้องไม่เป็นเลย
อ่ะเราต้องลองให้ลองลองโชว์ละอะไรพี่ว่า
<laughs> ไม่ลอง
challenge ดีกว่าไม่แต่เรา
ไม่ลอง
challenge ได้ไหม
ฝึกร้อง
challenge อะไรนะฮะ
challenge ถ้าเต้นร้อง
challenge ท่าเต้นน้อง
ยากเนาะได้ได้ไหม
ได้เป็น challenge ไปเลย
ผมพยายามเต้นด้วยมืออยู่ฮะ แล้วจำในร้องนะฉันว่ามี something แน่เลย ตืด ตืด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 เฮ้ยปั๊บปั๊บปั๊บเออ
เนี่ยกำลังอยากจะถามเลยอ่ะ
ใช่
มี something หรือเปล่า
มี something หรือเปล่า อ้าวแล้วทุกคนมี something หรือเปล่าอ่ะ
something ทางหัวใจหรือเปล่า
อ่ะยิ้มยิ้ม น่ารักน่ารักเป็นเพลงที่น่ารักมากครับแล้วก็ชอบชอบประโยคนึงอ่ะทรงเนี้ยชอบแน่เลยมันร้องว่าไงนะทุกคนทรงเนี้ย ทรงแบบเนี้ย ลุยเลยอะไรสักอย่างใช่
ฟังแล้วนึกถึงเราบ้างไหมนึกถึงบ้างไหมนึกถึงตัวเอง
ฟังแล้วนึกถึงผมเหรอ <laughs> จริงๆผมก็ฟังมาก่อนหน้าทุกคนเนาะจริงๆก็ คิดว่าไม่ได้นึกไม่ได้นึกถึงขนาดนั้นแต่ก็มีแต่ก็มีบางอย่างครับผม หนูจะเขียนเพลงหนึ่งเพื่อเฮียเหรอ ถ้าหนูเขียนเพลงหนึ่งเพื่อเฮียหนูไม่ปล่อยหรอกให้เฮียฟังคนเดียว
อ่ะแสดงว่าอาจจะ
แสดงว่า
ที่
มีที่
ฟังคนร้องให้ฟังคนเดียว
โอ้โหกรีดบ่อยมากครับช่วงนี้ ฮะ อะไรนะเขาเรียกว่า visual voice เขาจะไปอะไรนะเป็นเหมือนมารีนาเออเราก็กรีดตามด้วยนะบอกว่าเฮียอย่าทำบ่อยเสียงไม่ค่อยจะดี คนแพ้อากาศบ่อยไง
ฟังเนาะ
ฮะ
ฟังเนาะ
ถามมาก็ตอบ
ใช่ไหมไม่ได้ขิงไม่ขิง
<laughs> ไม่ได้ขิงเลยมีแต่ขา
เออ
<laughs>
โอเคเดี๋ยวปีนี้เนาะเรามีแบบเอ่องานจนแบบจนถึงวันสุดท้ายของปีห้าคน
ใช่ครับผมรู้สึกว่าปีนี้เดี๋ยวงานที่ไอคอนสยามก็เป็น อ้าม <coughs> ครับนะปีนี้ก็มีหลายอย่างครับผมเดี๋ยวก็มีโชว์พิเศษแน่นอนครับ
เตรียมไว้แล้วใช่ไหมคะ
เตรียมไว้แล้วครับผมเซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันอยากให้ทุกคนถ้าไม่ได้ไปเขาดาวน์ที่ต่างจังหวัดหรือไปที่ไหนก็มาเจอกันได้กับซีนุนิวครับผมรับรองว่าเจอโชว์สุดพิเศษแน่นอน
ค่ะฝากแล้วกันค่ะฝากฝากเราทั้งผลงานเราทั้ง ดี เอ็ม ดี Land เนาะ
ครับผม
ยังไงบ้างเอ่ย
ครับผมก่อนอื่นก็ฝาก Flavor Lab ก่อนนะครับผมสยามดิสนะครับชั้นสามก็มีร้านอาหารมากมายนะครับผมให้ได้กินนะครับผมก็ช็อปไปแล้วก็กินกินเสร็จแล้วก็ช็อปนะครับผมรับรองว่ารสชาติอร่อยแน่นอนนะครับผมแล้วก็ ดี เอ็ม ดี Land ทุกคนก็เริ่มซ้อมแบบจริงจังขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผมจริงๆมีหลายคิวเลยที่เราจองแบบคิวเต็มวันแบบซ้อมกันแบบกระหน่ำมากก็อยากให้ทุกคนได้ไปครับผมว่าเพราะว่ามันจะมี Gen สามด้วยซึ่งก็น่าน่าสนใจเหมือนกันจริงๆผมอยากนั่งดูเหมือนกัน แต่เราชอบแบบความสดใหม่อยากเห็นเด็กการเจริญเติบโตของเด็กอ่ะมันมีความ fresh อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นเป็นครั้งแรกของของค่ายด้วยครับอยากให้ทุกคนได้ดูกันครับผม
น้องๆเจนสามอ่ะเพิ่งไปสัมภาษณ์มาเขาบอกว่า
ใช่เรียลิตี้ใช่ไหม
เวลาบอกว่าแบบว่าเอ่อไอดอลในค่ายเป็นใครทุกคนบอกพี่ซีเป็นแบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
รู้สึกยังไงบ้างเป็นไอดอลน้อง เออไอดอลน้อง
ถ้าถาม รู้สึกดีใจครับรู้สึกดีใจจริงๆบางคนก็คุยเล่นชอบกวนไงผมชอบกวนเด็กเออรู้สึกดีใจถ้าเขามองเห็นเราเป็นไอดอลจริงๆครับผมจริงๆแต่ถ้ามาคุกคีจริงๆอาจไม่อาจจะไม่เห็นเราเป็นไอดอลก็ได้ฮะฮะแต่ก็ดีใจที่น้องตอบเราหลายคนครับผม
ๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ